ครับวันนี้จะพามาดูชุดขาโต๊ะสไลด์ได้นะครับ ขาโต๊ะสไลด์ตัวนี้เริ่มต้นตั้งแต่ใช้สไลด์เดี่ยวตัวนี้นะฮะใส่เข้าไปที่ขาโต๊ะนะครับ2ชิ้นนะครับ ซ้ายขวานะครับใส่สไลด์เดี่ยวเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บข้างล่างแล้วก็มีตัวขอสับกลางตัวนี้ก็สไลด์ได้นะครับใส่เข้าไปตัวนี้เส้นหนึ่งนะครับขาโต๊ะนี้ตัวนี้นะฮะเริ่มต้นตั้งแต่130เซนนะครับยืดยาวได้ถึง2เมตรเลยครับตัวนี้มาดูใส่เสาหลังคานะครับใส่เสาหลังคาก็หลังคาตัวนี้ก็จะยืดได้เหมือนกันครับใส่เสาทั้งหมด4ต้นนะครับ ส่วนสไลด์เดี่ยวตัวนี้เราก็ใส่หน้าใส่หลังเหมือนกันเหมือนข้างล่างเลยครับแต่หูจะเป็นหูเล็กนะครับ ก็เตรียมตัวสไลด์ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ใส่ข้างหน้าครับ ส่วนคันข้างตัวนี้ก็ใส่สำหรับไว้สำหรับคลุมผ้านะครับก็มีคันข้าง2เส้นแต่ตัวข้างเนี่ยสไลด์ไม่ได้นะครับ ก็คุมตามนี้ครับมายืดกันทั้งขาทั้งหลังคาให้ดูเลยครับว่าทำยังไง ปึ๊บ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 นะครับยาวประมาณเกือบ2เมตรนะครับหรือ2เมตรก็กางได้นะครับตัวนี้ก็หดเข้าดูประมาณนี้นะครับสนใจก็ทักมานะครับโรจน์พาณิชย์ชลบุรี